สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับอันนะครับกับที่ถุงนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอันจะมาเทสผลิตภัณฑ์นะครับเจ้าตัวเบเลซ่าให้ดูเลยว่าความเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกเป็นยังไงอันนี้ภาพก่อนนะครับแล้วก็ดูส่วนๆเลยแล้วก็เดี๋ยวอันให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะนี่ภาพก่อนทําเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นและช่วยทําให้ใบหน้าของเราเนี่ยนะครับยกระชับยังไงอ่ะเรามาดูกันเลยเริ่มกับการสดๆเลยนะครับลงนะครับเป็นตัวเซรั่มก่อนซึ่งเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะครับต่างๆนะครับฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะครับพร้อมกับช่วยลบเลือนริ้วรอยนะครับล่องลึกนะครับได้ดีมากๆที่สําคัญนะครับ สามารถเป็นตัวถาใต้ตาได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อไปเซตนี้นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับต้องบอกก่าเลยว่าเหมาะสําหรับคนที่ ขี้เกียจใช้ครีมเยอะๆนะครับแล้วก็ไม่อยากซื้อเยอะๆนะครับบริเวณใต้ตาเราก็ใช้นิ้วนางของเรานั่นเองนะครับเก็บบริเวณถุงใต้ตาแล้วก็ด้นรอยรอยตินกาเข้าไปได้ด้วยนะครับน่าอ่ะอันนี้คือตัวที่1นนะครับตัวที่2นะครับจะเป็นตัว rejuvenating cream เป็นตัวนี้ที่สําคัญนะครับเราบีบแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ป๊บครับทำให้ครีมของเราเนี่ย ไม่ปนเปืือนนั่นเองนะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทําหน้าที่นะครับคล้ายๆกับโบท็อกซนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากตึงกระชับที่ไหนคุณก็ทาไปบริเวณตรงนั้นได้เลยแล้วที่สําคัญเนี่ยนะครับบอกไว้เลยว่าเส้นดิ้วรอยต่างๆนะครับจะหายไปทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วที่สําคัญคอนเฟิร์มให้เลยนะครับว่า หน้าของเรานะครับจากหน้าแห้งและหยาบกร้านเนี่ยนะครับบอกก็เลยว่าใช้ตัวนี้ไปแค่คืนเดียวนะครับคุณตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยบอกก็เลยว่าหน้าคุณจะนุ่มชุ่มเด้งทันทีอ่าหรือว่าหน้ากูกระชับนั่นเองอ่ะเวลาที่ใช้เองนะครับเราก็สามารถที่จะใช้นะครับทาขึ้นแบบนี้นะครับอย่าทาลงอย่าทาย่ออย่าทาตามแนวโขนนะครับให้ทาย้อนกดขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่า บริเวณตรงไหนนะครับที่เราต้องการยกระชับนะครับเราก็เก็บขึ้นได้เลยนะครับอ่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการมีเวลาหน่อยนะครับแล้วก็นวดมนันนิดนึงแต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็บำรุงปกติได้เลยตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้นะครับนั่นคือเป็นตัวมิดสเปร์ของเรานั่นเองซึ่งตัวมิสสเปร์ของเราตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราสามารถใช้หลังบำรุงก็ได้นะครับและ ก่อนแต่งหน้าและหลังแต่งหน้าและระหว่างวันได้เพราะว่าเจ้าตัวมิสเปย์ตัวนี้เนี่ยช่วยปกป้องมลภา,าวะมลพิษต่างๆในอากาศรวมแม้กระทั่งรังสี UVA UVB แสงแดดและรังสีบลูไลท์จากโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับอ่าขอซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่าหน้าของเราระหว่างเครื่องนี้กับเครื่งนี้เป็นยังไงเรามาดูความแตกต่างนะครับตรงนี้นะครับ เป็นข้างที่ไม่ได้ใช้เห็นไหมครับว่าหน้ายกกระชับและเบี้ยวไปเลยข้างหนึ่งนะครับอ่ะตรงๆครับตรงๆอ่าตรงนี้เห็นไหมครับหย่อนคล้อยตรงนี้ตึงกระชับดูมีชีวิตชีวาขึ้นอ่ะพี่ถุงลองลือมตานิดนึงเห็นไหมครับหน้าเบี้ยวเลยพี่ถุงรู้สึกยังไงบ้างครับอ๋อข้างนี้นี่กระชับขึ้นเลยใช่อ่ะเราดูจากตรงนี้มันเหี่ยวๆใช่นี่คือโรคเบี้ยวเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือการใช้แค่เพียงครั้งแรกแล้วถ้าเราใช้ไปหนึ่งเดือนล่ะ รับรองว่าหน้าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจครีมเซตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยอยู่ในต่างแดนเป็นสาวๆในต่างแดนเราสามารถกดคลิกนะครับสั่งซื้อได้เลยและสามารถสอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยสำหรับวันนี้อันกี่ถุงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ